สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Project Clear นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับมีแรงบันดาลใจมาจากในส่วนของตัวเกม Ready or Not ใน PC นั่นเองนะผู้ชมครับคือในช่วงแรกนะครับเราจะอยู่ตรงล็อบบี้แบบนี้นะครับเราสามารถเลือกอาวุธตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนต่างๆนะครับแต่ปืนพวกนี้เราต้องเก็บเงินซื้อด้วยนะครับเลือกได้นะแต่ต้องมีเงินซื้อด้วยนะครับนะโอเคเนี่ยเข้ามานะอย่างเช่นตัวนี้นะครับเราจะซื้อ M16 เราใช้เงิน650นะครับเงินตรงนี้หาได้จากไหนบ้างนะครับมันมีปุ่มอยู่ด้านซ้ายบนตรงนี้เห็นไหมครับปุ่มตรงนี้ไว้ทำอะไรปุ่มตรงนี้นะครับกดปุ๊บโฆษณาจะขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมครับเราก็จะทำการดูโฆษณาเราก็ได้เงินมาเนาะประมาณนี้เนาะก็มีปืนค่อนข้างหลากหลายอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมครับ ทีนี้ท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นตัวบรรยากาศในเกมนั่นเองท่านผู้ชมครับเนาะรูปแบบการเล่นก็เหมือนในส่วนของ Ready or Not นั่นเองท่านผู้ชมครับ ทีนี้อันนี้จะเป็นทีมของเรานะครับเราจะมีลูกทีม2คนนะครับเราพยายามทำการเคลียร์เส้นทางให้ลูกทีมเราด้วยเนาะจะมีคำสั่งต่างๆเหมือนจะเป็นคำสั่งที่เราสามารถวิ่งเร็วได้แบบนี้นะครับคำสั่งนั่ง กระโดดอะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับก็มันจะมีคำสั่งที่เราสามารถใช้ได้ก็คือตรงเนี้ยที่เป็นรูปลำโพงนะครับหรือว่าอะไรประมาณนี้เราสามารถเปิด
Open and clear.
เนี่ยครับให้ลูกทีมมาเปิดนะครับบางประตูบางอันก็ไม่สามารถเปิดได้เราต้องใช้คำสั่งอื่นอย่างเช่นการถีบประตูการใช้ปืนอัดประตูอะไรแบบนี้นะผู้ชมครับ
Hands up!
รอดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหม คือคนร้ายบางทีมันหมอบแล้วมันสู้นะบอกไว้ก่อนนะครับบางทีมันสู้นะ เราต้องทำการไอ้นี่ด้วยนะครับมาข้างหลังตัวละครนะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีคำสั่งเกี่ยวกับการมัดขึ้นให้แล้วกดรูปมือนะผู้ชมแบบนี้เอ็นแบบนี้ทีนี้เราก็ทำการยึดปืนนะครับรอแป๊บหนึ่งจะมีคำสั่งยึดปืนขึ้นมา ทำการ รายงาน ก่อน
Hostile is ready for trailers.
รายงานเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราทำการยึดปืนนะครับยึดอาวุธปืนด้วยนะเพราะว่าโคตรเสี่ยงเลย นี่ อันนี้เรียบร้อยแล้วโดนไปนะครับแล้วก็ไอ้ห้องนี้บางทีอ่ะ ถ้าเราให้ลูกน้องจัดการนะครับรอดูคู่ ต่อสู้ด้วยนะครับว่า
Put your hands
มันจะรอดักอยู่ข้างในหรือเปล่า
Open and clear.
รอยิงนะ รอยิงนะครับเดี๋ยวเพื่อนจะไปเปิดนะถ้าเพื่อนเปิดไม่ได้ต้องใช้คำสั่งอื่นนะครับ
Going in.
ยิงเลยยิงเลย จัดไปก่อนนะครับมันมีอาวุธปืน จัดไปอย่าให้เสีย เขามีอาวุธปืนนะครับเพื่อนเราโดนแล้วเนี่ยเห็นปะ คือเพื่อนเราไปแล้วอ่ะ
Put your hands up. Hands up!
ยกมือขึ้น โอเค ทีนี้นะครับเราเปิดไอตัว
Police, get down on your knees.
เฮ้ย นี่ไงนี่ไง ยิงเลย ยิงโดนไหมเนี่ย เรียบร้อย เปิดเข้าไป ไอ้นี่ตัวประกันหรือว่าคนร้ายวะ ยิงไปแล้วอะ คือมันจะแรนดอมพวกห้องต่างๆด้วยนะครับ
Put your hands up.
ยกมือขึ้น
Put your hands up.
เฮ้ย ยกมือขึ้นดิ
Put your hands up.
ยกมือขึ้นแล้วนั่งลงไป
Save me.
ตอนนี้เราเหลือผู้ช่วยเราแค่1คนเองนะครับ แล้วก็ทำการมัดข้างหลังด้วยนะครับ เอาคำสั่งไม่ขึ้นวะ นี่ครับ ขึ้นละ
Why are you arresting me?
โอเค จากการมัดไว้ คือลูกทีมเราไปแล้วอ่ะ ยากจังเลย อันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ลูกทีมเราเหลือแค่คนเดียว โอ้ my god <laughs> ตอนนี้เราทำยังไงดี <coughs> มันมีคำสั่งอื่นๆเพิ่มเติมอีกนะครับ เวลาที่เราเปิดประตูไม่ได้เนาะ อย่างเช่นคำสั่งคลิก ทำการ
Kick it in and clear with a bang. Roger that. Let me see them hands.
รอดูนะครับ ยิงเลย โดนเข้าไป
This is the police. Get down on your knees.
ยิงทิ้งก่อนเราโหดนะครับ ตัวประกัน ยิงหมดเลย ตอนนี้ไม่สนแล้ว <laughs> เพื่อนเราเละไปแล้ว แล้วผู้ชมสรุปว่ามาช่วยตัวประกัน หรือว่ามาถล่มตัวประกันวะเนี่ย เปิดประตูเองก็ได้นะ ก็เช็คดีๆนะ ถ้าเปิดประตูเข้ามาเองนะครับ
Police, get down on your knees.
เข้าได้ไหม อ๋อ นี่ประตูที่อยู่บริเวณด้านนอก โอเค มันเป็นประตูวนเนาะ จะมีชั้น2ด้วย
Hands up. Hands up. Do it now. Open and clear. Got it.
ให้เพื่อนเข้าไปนะครับ ลองดูครับ
Door's locked.
นะประตูล็อก ทีนี้ก็ทำการใช้การคลิก เอ้ย คลิกก็คือเตะ
Hands.
ยิงทิ้งเลยนะครับ บางทีไอ้พวกนี้แม่งชอบสวนนะ เราแม่งโหดอะ
Hostile down.
นั่งลงไป
Police, get down on your knees.
นั่งลงไป พี่ นั่งลงไป โอเค
Police, get down on your knees.
คือไอ้ตัวที่มีปืนอ่ะ มันยกมือขึ้นแล้วมันยังสามารถสวนเราได้ด้วยนะ ถ้าเราไม่มามัดมือมัดอะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับ เพราะว่าโดนมาแล้วนะ ยิงทิ้งให้หมดเลย
Why are you arresting me?
<laughs> เล่นแบบโหดร้ายเนี่ย เรายิงไปก่อน เสร็จแล้วขึ้นมาข้างบนครับ ห้องมันเยอะนะ เอายิงไม่ได้แล้วเหรอ เอาลูกกระสุนผมหมดแล้ววะ อ๋อต้อง reload ต้องเปิดกระเป๋า reload เหรอ ไม่มีคำสั่ง reload โอเค
Hands up!
เราขึ้นมาข้างบนต่อนะครับ สอยเลย เรียบร้อยครับ
Put your hands up.
ขึ้นมา
Follow me.
ก็สามารถเรียกในส่วนของตัวนี้มาได้แล้วนะครับ follow me นะครับ เรายิงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
Open and clear. Got it.
อันนี้เนี่ย
Hands up!
เปิดได้ไหมเนี่ย มีไหม ไม่มีครับ มีอยู่คนเดียว
This is the police. Get down on your knees.
ยกมือขึ้นลูกพี่ ยกมือขึ้น
Hands up!
นั่งลงไป
Do it now!
<laughs> คือไอ้พวกเนี้ยตัวละครแม่งมึนอ่ะมึนจัดๆเลยนะแต่มันเป็นคำสั่ง AI แหละผมเข้าใจอยู่
You will save us, right?
มัดมือไป ไอ้คนไหนผมมือลั่นนี่โดนไปเยอะนะครับ เรามาทางนี้ก่อน
Open it up and clear it out. Got it.
ลูกพี่มาเปิดหน่อยดิ จริงๆเราต้องมีลูกทีมเหลือ2คนนะเราเสียไปตั้งแต่ช่วงแรกเลยท่านผู้ชมครับ
Hands up! Do it now!
ไม่มีผู้ใด โอเคห้องนี้ปลอดภัยครับ
This is the police. Get down on your knees.
แต่มาห้องนี้ต่อ
Open it up and clear it out.
เราจะเปิดเองก็ได้หรือว่าให้ลูกทีมเปิดอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมสะดวกนะแต่ว่าระวังพวกโจรดีๆนะครับมันยิงสวนตลอดเลยนะ
Police, get down on your knees.
นี่ไงนั่นน่ะโดนยิงไปแล้วเนี่ยเห็นปะที่ผมบอกอะ คือบางทีอะมันจะยิงสวนแบบนี้ท่านผู้ชมครับแล้วเราก็เลือดอาบแบบนี้เลย <laughs> เนี่ยเห็นปะคือมันยกมือขึ้นนะแต่ว่า มันใช้คำสั่งสู้กับเรานะครับก็จะเป็นรูปแบบการเล่นประมาณนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะส่วนอื่นๆมีอะไรเพิ่มเติมอีกท่านผู้ชมก็จะมีตัวตั้งค่านะครับเรากดด้านซ้ายบนเนาะแล้วก็มาที่ setting นะครับแล้วก็มี quality นะครับที่เราสามารถปรับได้ตั้งแต่ very low นะครับลอง very low ไปก่อนนะครับมือถือใครสเปคต่ำนะถ้าเข้าเกมได้นะครับต่อมาก็จะเป็น low ถัดมาก็จะเป็น medium นะครับแล้วก็สูงสุดก็จะเป็นระดับ high ที่ผมใช้อยู่นะตอนนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็จะมีการหันจออยู่ตรงนี้ อันนี้เนาะ อันนี้ลองปรับดูนะครับ2อันนี้แล้วถ้าเราปรับจนโอเคแล้วก็กด save แล้วก็กดนี่ครับเราก็จะมาตรงนี้เราจะกลับไปหน้า home ก็ กด return ตัวนี้นะครับ return to lobby มันก็จะกลับมาตรงนี้ท่านผู้ชมครับอยากปลดล็อกโหมดอื่นๆนะครับก็ มาตรงนี้ แล้วก็ดูเงินนะครับเนี่ยแล้วก็พยายามปลดล็อกนะด่านตอนนี้มีไม่เยอะนะครับอาวุธปืนก็มีตามที่ท่านเห็น ตามนี้เลยนะครับสำหรับตรงนี้ ก็ลองดูกันได้นะครับใครชอบในส่วนของเกมตัวนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ